สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ ChemDelivery ครับ จะพาทุกคนไปทำโจทย์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นจากหน่วยของโมลาร์ให้กลายไปเป็นหน่วยของโมแลลครับ พร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับ โจทย์บอกว่าสารละลายกรดซัลฟิวริกมีความเข้มข้น สามจุดห้าศูนย์ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ซึ่ง สามจุดห้าศูนย์ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นหน่วยของ โมลาร์ และโจทย์กำหนดความหนาแน่นของสารละลายมาให้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ โจทย์ถามว่าสารละลายนี้จะมีความเข้มข้นเป็นกี่โมแลลนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าหน่วยของโมแลลตรงนี้ก่อนครับ คำว่าโมแลลนะครับ หมายถึงจำนวนโมลครับ ของตัว ละลายก็คือของ solute นะครับ ส่วนด้วย น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมของตัวทำละลายหรือว่า solvent นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของคำว่าโมแลลทีนี้เราจะไปเปลี่ยนยังไงให้กลายเป็นหน่วยของโมลต่อกิโลกรัมตรงนี้ให้ได้เนาะ เรามาเริ่มทำกันเลย ไปครับ กรดซัลฟิวริกครับ มีความเข้มข้นอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ โมลนะครับ ต่อด้วย หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร โดย หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตรนี่ครับ เป็น หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตรของสารละลายครับ ทุกคนครับ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำก็คือว่าสารละลายนี้ มันมีส่วนของกรดซัลฟิวริกอยู่ด้วย และมันมีส่วนของน้ำ อยู่ด้วย เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนลูกบาศก์เดซิเมตรนี้ให้กลายเป็นหน่วยของกิโลกรัมครับ กิโลกรัม ของน้ำตรงนี้นะครับ เราจะทำยังไงต่อไป เรามาเริ่มกันเลยครับ สังเกตไหมครับ โจทย์ข้อนี้เขากำหนดความหนาแน่นมาให้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ของสารละลายนะครับ ความหนาแน่นที่เป็นของสารละลาย เขาให้หน่วยความหนาแน่นมา เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนจาก ปริมาตรของสารละลายให้กลายเป็นน้ำหนักของสารละลายครับ จากนั้นเมื่อเราได้น้ำหนักของสารละลายมา เราจะทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นน้ำหนักของตัวทำละลาย เราไปเริ่มทำกันครับ โจทย์ให้ มาเป็น หนึ่งจุดสองศูนย์ กรัม ของสารละลาย ต่อด้วย หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลาย ถามว่าทำไมต้องเอา หนึ่ง ลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลายไว้ข้างบนด้วย เพื่อที่ว่าเราจะทำการตัดหน่วยครับ ของหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรกับหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร คือหน่วยปริมาตรของสารละลายนั่นเองเราจะตัดทิ้งไป แต่ก่อนที่จะตัดครับ หน่วยตัวเนี้ยมันตัดกันไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่หน่วยเดียวกัน ก่อนอื่นทุกคนจะต้องเปลี่ยนจากลูกบาศก์เซนติเมตรตัวนี้ครับ ให้กลายเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรก่อน มันถึงจะตัดกับหน่วยนี้ได้นะครับ ตามความสัมพันธ์นะครับ เราพบว่า หนึ่ง ลูกบาศก์เดซิเมตร ของสารละลายเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ของสารละลายนั่นเองนะครับเราสามารถตัดหน่วยได้แล้วครับลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลายตัดลูกบาศก์ โทษทีครับลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลายตัดลูกบาศก์เซนติเมตรของสารละลายครับ ลูกบาศก์เดซิเมตรของสารละลายตัดลูกบาศก์เดซิเมตรของสารละลายตอนนี้เราจะได้หน่วยที่เหลือเป็นจำนวนโมลของกรดซัลฟิวริกต่อด้วย น้ำหนักที่เป็นกรัมของสารละลายนะครับถัดไปเราจะทำการเปลี่ยนจากโมลของกรดซัลฟิวริกให้กลายไปเป็นกรัมครับเหตุผลที่ต้องเปลี่ยนครับมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมต้องเปลี่ยนเรามาดูกันนะ เราพบว่าหนึ่งโมลของกรดซัลฟิวริกครับ เท่ากับ เก้าสิบแปด กรัมอันนี้ทุกคนลองไปบวกน้ำหนักสูตรของมันนะครับว่ากรดซัลฟิวริกหนักเท่าไหร่นะครับรวมแล้วจะเท่ากับเก้าสิบแปดกรัมนะครับเท่ากับเก้าสิบแปดกรัมของซัลฟิวริกครับ จากนั้นเราจะทำการคำนวณออกมานะครับทุกคนครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วเราจะได้ว่า กรดซัลฟิวริกที่อยู่ด้านบนน้ำหนักจะออกมาเป็นกรัมและด้านล่างนะครับน้ำครับ เอช ทู โอ น้ำหนักจะออกมาเป็นกรัมครับ สามจุดห้าศูนย์ ครับคูณกับเก้าสิบแปดครับคำตอบอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามครับสามร้อยสี่สิบสามกรัมของกรดซัลฟิวริก ต่อด้วยน้ำเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ คูณด้วย หนึ่งพัน คำตอบก็คือ หนึ่งพันสองร้อย หมายความว่า อ่าตรงนี้โทษทีตรงนี้ไม่ใช่น้ำตรงนี้เป็นสารละลายก่อนนะครับตรงนี้เป็นสารละลายก่อนนะจ๊ะอ่ะ ในสารละลายตรงนี้ครับ มันจะต้องประกอบไปด้วยกรดซัลฟิวริก และประกอบไปด้วยน้ำครับ ซึ่งกรดซัลฟิวริกเราประกอบเราหามาแล้วมันอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามกรัมดังนั้นน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลบ สามร้อยสี่สิบสาม คำตอบอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดนะครับคำตอบอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบเจ็ดกรัม ของน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้แล้วว่า ตัวทำละลายคือน้ำมีน้ำหนักเท่าไหร่เราสามารถไปหาความเข้มข้นในหน่วยของโมลาร์ได้แล้วนะครับจากโจทย์ที่กำหนดมาให้คือกำหนดซัลฟิวริกมาให้ สามจุด ห้าศูนย์ โมลนะครับต่อด้วยอะไรครับลูก ต่อด้วยน้ำครับ อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด กรัม สูตรของโมลาร์หรือความเข้มข้นของมันนะครับต้องเป็นโมลต่อกิโลกรัมของตัวทำละลายนะเราจะทำการเปลี่ยนน้ำจากหน่วยกรัมให้กลายเป็นหน่วยกิโลกรัมครับเราพบว่า หนึ่งพัน กรัม ของน้ำเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ของน้ำครับเราสามารถตัดหน่วยกรัมของน้ำไปได้และแล้วคำตอบก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามพันห้าร้อย ส่วนด้วย แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ คำตอบจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปด โมลของกรดซัลฟิวริก ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยกิโลกรัมของน้ำ ซึ่งนิยามตรงนี้ครับ คือนิยามของคำว่าโมลนะครับ คำตอบข้อนี้เฉลยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปด ครับ ตรงกับคำตอบข้อไหนไม่เอ่ย ไปดูซิอ่าคำตอบข้อนี้นะครับ ตรงกับตัวเลือกข้อคอควายนะครับ เฉลยข้อคอควายครับ ข้อนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามช่อง ChemDelivery ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ